ค่ะวันนี้ดิฉันเนี่ยได้รับมอบหมายจากประธานคณะกรรมาธิการป้องกันและบรรเทาผลกระทบจากภัยธรรมชาติและสาธารณภัย เอ่อดิฉันเองเนี่ยเป็นประธาน อนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษา น้ำกัดเซาะริมตลิ่ง เอ่อคูคลองต้นเขินนะคะวันนี้เรา คณะกรรมาธิการเนี่ยได้ลงพื้นที่จังหวัดสระบุรีนะคะซึ่ง เอ่อได้รับ ร้องเรียนจากพี่น้องจังหวัดสระบุรีนะว่ามีเอ่อบริเวณริมแม่น้ำป่าสักนะคะได้รับผลกระทบเอ่อน้ำน้ำกัดเซาะแล้วก็ตลิ่งพังนะคะมีพี่น้องประชาชนจำนวนมากได้รับความเดือดร้อนโดยเฉพาะ วัดนะหงส์ดาราก็ได้รับผลกระทบด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เชิญหัวหน้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาแลกเปลี่ยนข้อมูลนะคะแล้วก็พี่น้องประชาชน ตำบลเสาไห้นะคะซึ่งเอ่อได้รับการประสานจากท่านสสองอาจ วงษ์ประยูรนะคะซึ่งเป็นสสพื้นที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักนะคะก็ ทุกปัญหาที่เราได้รับไปวันนี้นะคะเราจะนำเข้ากรรมาธิการชุดใหญ่แล้วก็จะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอ่ะอาทิเช่นอธิบดีกรมชลประทาน อธิบดีกรมโยธา แล้วก็อธิบดีกรมเจ้าท่านะคะเอ่อซึ่งจะ เป็น หน้าที่หลักนะคะที่จะมาให้ข้อมูลแล้วก็ปัญหาที่เราได้รับวันนี้นะคะ เอ่อเรา ยืนยันค่ะว่าเราต้องแก้ไข นะคะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนแน่นอน เราไม่ทิ้งให้พี่น้องประชาชนต้องลำบากนะคะก็ เอ่อ เรียนว่าวันนี้เรามาเนี่ยเราไม่ได้ต้องเราไม่ได้มา เอ่อโทษใครเราไม่ได้มาจับผิดใครเพียงแต่ว่าเราต้องการมา เอ่อแก้ไขปัญหาและหาทางออกร่วมกันค่ะ